น้องมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรคะถึงได้รับประทานพลูคาวพลัสลูทีนของเรา
เกี่ยวกับน้ำตาไหลค่ะน้ำตา
เกี่ยวกับน้ำตาไหล
น้ำตาไหล
มีน้ำตาไหลแล้วก็มีอะไรอีก
ก็ มองเป็น ลางๆอะค่ะ
มองเป็นลางๆกับแสดงว่าฝ้าฟางใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เออตาฝ้าฟางน้ำตาไหลด้วยตาฝ้าฟางด้วย
ค่ะ น้ำตาไหลด้วย
แล้วสุขภาพอย่างอื่นมีอะไรบ้างไหม
สุขภาพอย่างอื่นก็มี
มีมีเบาหวานไหมมีความดันไหม
ไม่มีเบาหวานก็ไม่มีความดันก็ไม่มีค่ะ
แล้วปวดแข้งปวดขาไหม
มีปวดแข้งปวดขาธรรมดา
ปวดแข้งปวดขาธรรมดาเพราะน้องน้องมีอาชีพอะไรคะ
เย็บผ้าค่ะ
น้องมีอาชีพเย็บผ้าก็ธรรมดาเนาะนะคะปวดแข้งปวดขาเพราะว่าต้องใช้เท้าใช้อะไรอยู่ตลอดเวลาทีนี้ตอนนี้นะคะอาการของปวดแข้งปวดขาตาฝ้าตาฟางน้ำตาไหล
ค่ะ
ยังมีอยู่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
หายหมดแล้ว
หายหมดแล้วค่ะ
ณปัจจุบันนี้
ปวดขาก็ไม่มี
หายหมดแล้ว
ค่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจไม่มีน้ำตาไหลเลย
<laughs> แล้วก็สวยด้วยเด้เห็นปะได้ผิวพรรณหน้าตาสดใสมากเลยดูแล้ว
ก็
นะคะตอนตอนนี้น้องกินหมดมากี่แผงแล้วตอนนี้ถึงณปัจจุบันนี้
ห้าแผงค่ะ
ห้าแผงอาการเหล่านี้นะคะ มันเริ่มดีขึ้นตั้งแต่แผงที่เท่าไหร่หรือเม็ดที่เท่าไหร่
อุ้ยเม็ดที่ สองที่สามอะพี่
เม็ดที่สองที่สามหมายถึงตาหรือหมายถึงเข่าถึงขา
หมายถึงตาค่ะ
หมายถึงตา
ค่ะ
ตาดีก่อนขาใช่ไหม
ตาดีก่อนก่อนขา
ตาดีก่อนขา
ค่ะ
มันมันมีความรู้สึกยังไงว่าที่มันดีสองสามเม็ดนี่น้ำตาหยุดไหลเลยเหรอ
สองสามเม็ดน้ำตาก็หยุดไหลเลย
หยุดไหลแล้วอาการฝ้าฟางน่ะเป็นไง
ฝ้าฟางดีขึ้นค่ะพี่
ดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะแล้วเข่าล่ะมาดีขึ้นตอนประมาณกี่เม็ดกี่แผง
เข้า ก็แผงสองแผงนี่แหละพี่
แผงสองแผง
ค่ะ
หรือว่ามันลืมลืมไปเลย
มัน
<laughs> มันหายแต่เมื่อไหร่ลืมลืมไปเลยวะ
ก็ไม่รู้มันหายตั้งแต่ <laughs> แผงสองแผงนั่นแหละ มันลืม ไม่รู้สึกเลย
คิดว่ามันดีไหม
ดีสิพี่
คิดว่าจะกินต่อไปเรื่อยๆไหม
กินต่อไปเรื่อยๆ หายแล้วก็จะกินต่อไปเรื่อย
อืม อืม แล้วทำไมต้องกิน ถ้ามันหายแล้วทำไมไม่หยุด
ๆก็กิน เพื่อสุขภาพเพื่อผิวพรรณไงพี่
สุขภาพแข็งแรงผิวพรรณใช่ไหม
ค่ะค่ะ
หน้าตาสดใสอย่างนี้มีคนทักไหม
ก็มีเยอะพี่
มีเยอะเขาทักว่าไง
ก็ทักว่าไปกินอะไรมาผิวถึงสวยถึงได้สวยขึ้นสวยขึ้น
อืม
อายุปูนนี่แล้ว
<laughs> ทุกวันนี้กินวันละกินวันละกี่เม็ดหรือว่ากี่วันกินต่อเม็ด
กินทุกวัน
กินทุกวัน
ไม่กินไม่ได้
กินวันละกี่เม็ด
เราต้องกิน
กินวันละกี่เม็ด
<laughs> กินวันละเม็ดค่ะ
กินวันละเม็ดกลัวความสวยมันหายใช่ไหม
ค่ะ